ชัวช,ชาวานคงอุดมตอบจดหมายค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพูดคุยนะคะกับคุณชัชาวานคงอุดมในช่วงคุณชัชาวานตอบจดหมายแฟนสยามรัฐกันค่ะในวันนี้นะคะเป็นเทปที่ออกหลังการเลือกตั้งที่ผ่านไปแล้วนะคะจดหมายฉบับแรกนะคะมาจากคุณแฟนอ่านสยามรัฐกทมค่ะ ก็เป็นประเด็นที่จะต้องถามคุณชัชวานในเรื่องของการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันค่ะสวัสดีค่ะคุณชัชวานค่ะสวัสดีค่ะค่ะคุณแฟนอ่านสยามรัฐกทมเนี่ยเขาขออนุญาตอ่านจดหมายของคุณแฟนอ่านสยามรัฐกทมเลยนะคะ<ช>บอกว่าเขาบอกว่าน่าดีใจค่ะที่เวลานี้เนี่ยหลายภาคส่วนนะคะให้ให้ความสนใจในเรื่องของการต่อต้านการคอร์รัปชันนะคะโดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยค่ะ ทางภาคีนะคะเข่าขายต่อต้านคอร์รัปชันนะคะหรือว่าพอคอตอนะคะรวม23องค์กรค่ะซึ่งมีทางประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยค่ะออกมาเป็นหัวหอกนะคะในการขับเคลื่อนและก็ดูเหมือนว่าจะมีการแต่งตั้งนะคะคุณดุสิตนนทนาครค่ะขึ้นมาเป็นประธานพอคอตอคนแรกนะคะ ก็ได้ออกมาประกาศตัวค่ะว่าจะเดินหน้าอย่างจริงจังนะคะโดยนำร่องโครงการเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างนะคะของภาครัฐค่ะโดยเริ่มจากรัฐบาลชุดนี้เลยรัฐบาลชุดใหม่นะคะที่เราจะได้เห็นกันในไม่ช้านะคะบอกว่าการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐเนี่ยค่ะว่าถือว่าเป็นส่วนสําคัญที่ทําให้เกิดปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันจากงบประมาณของภาครัฐมากที่สุดนะคะโดยงานนี้เนี่ยได้รับความร่วมมือนะคะจากกรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลังโดยเขาคาดหวังว่าโครงการนำร่องนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จนะคะเป็นต้นแบบต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันได้ในอนาคตค่ะทีนี้คุณแฟนอ่านสยามรัฐนนะะเขาก็ถามมาว่าค่ะคุณชัดคิดอย่างคุณแฟนอ่านสยามรัฐหรือเปล่าว่ารัฐบาลของคุณยิ่งรักเนี่ยมีจุดแข็งตรงที่ได้เปลี่ยนตรงที่มีความเป็น พ่อค้าหรือว่ามาจากภาคธุรกิจมาก่อนนะคะแล้วก็เคยสัมผัสกับการประมูลงานและก็โครงการของรัฐค่ะน่าจะรู้เส้นสนกลนในได้ดีรวมทั้งได้คะแนนเสียงมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเด็ดขาด นะะชนะขาดเนี่ยก็มีเรียกว่ามีอิทธิพลหรือว่าอำน,นาจการต่อรองเหนือพรรคร่วมรัฐบาลค่ะมากกว่าสมัยพรรคพลังประชาชนยุคของคุณสมัครสุนทรเวชหรือแม้แต่นายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์ที่ผ่านมาตรงนี้เนี่ยค่ะคุณชัชาวานมองเห็นคิดเห็นยังไงคะว่าจะเป็นประโยชน์หรือว่าได้เปรี่ยบในการที่จะมาแก้ไขปัญหาตรงนี้นก็265เสียงนะมีะมมเอกภาพในการทํางานถ้าพรรคร่วมพรรคไหนจะมาเสียงแข็งนี่ก็ ตัดออกไปได้ออกไปได้เลยก็คือสามารถที่จะใช่ไหมขับออกได้าเคุณยิรักตั้งใจทําให้ประเทศจริงๆแว้นนี้เป็นเป็นโอกาสละแล้วจะจะจะสร้างชื่อเสียงให้งวงตะกรูลเ่ะค่ะนะฮะปัญหาคือจะมีจิตใจแน่วแน่หรือเปล่าค่ะที่จะทํให้ให้กับประเทศชาติก็คือถ้ามีจิตใจแน่วแน่แล้วตอนนี้เป็นโอกาสดีเลยค่ะเพราะว่าคุณยิ่งรักเคย ผ่านมาอยู่ในวงการของการธุรกิจมาอธุรกิจมาคุณยิ่งรักย่อมยรู้ดีว่าเวลาเป็นนักธุรกิจที่ไม่มีอำนาจเนี่ยไปหาเขาคุณยิ่งรักต้องทำะไรบ้างหรือคุณทักษิณต้องทำะไรบ้างถูกไหมก่จะได้ดาดเทียมเนี่ยต้องไปต้องไปรอใครกี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยถ้าเอาตัวนี้มาให้เป็นประโยชน์กับตัวเองซะกับประเทศชาติซะไม่ใช่ตัวเองนะขอโทษมาเป็นประโยชน์กับประเทศชาติซะไอ้ที่แล้วก็แล้วไป กลับมาคราวนี้ต้องใช้ใช้ประสบการณ์ใช้สิ่งที่ตัวเองเคยผ่านมาเอามาเป็นประโยชน์กับประเทศชาติประเทศก็จะได้นะการประมงประมูลเนี่ยมันลําบากนะถ้าอยู่ๆนี่จะไปจะไปหักไปนะเพราะคนมันเคยแล้วอย่างที่บอกเนี่ย<ว>พ่อคา้ามาเคยที่กันมาก่อนค่ะแล้วอย่างอย่าง,างพูดง่ายกลุ่มพ่อค้าด้วยกันเนี่ยก็เป็นการแข่งขันกันเองเพราะฉะนั้นไอ้้บริษัทให้ไหมไม่ให้ สถนี้ให้ทําไงก็อาจจะมีคนที่คุณต้องมีคุณต้องต้องมีอะไรอ่ะมีความเป็นลูกผู้ชายหรือว่าเป็นเป็นนักกีฬาด้วยกันเป็นลิตด้วยกันอนะเป็นนักกีฬาด้วยกันเพราะนั้นต่างคนต่างก็ไม่จ่ายนะทำให้ประเทศชาติเราต้องเราพูดกันยาวๆเลยข้าขาชการเนี่ยไม่ว่าจะหน่วยไหนะคกินแต่งกันเดือนเนี่ยรถสักคันก็ไม่มีจะขับนะอืมค่ะไม่มีหรอกค่ะบ้านไมีจะอยู่หรอก เงน้เด้งกี่ตังค์ผ่อนบ้านได้ไหมใช่มันไม่ได้แล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันกันมาตลอดนะจะทํายังไงให้มันค่าตอบแทนคนที่ทํางานอยู่ในภาครัฐเองนะคะทําให้เขาไม่แสวงหาในใชุ่่มแล้วด้วยเฉพาะอย่างิ่งกลุ่มพ่อค้าที่จะต้องเอาสมมติเรื่องส่งออกถ้าบริษัทนี้ให้บริษัทไม่ให้คก็ไม่ก็สู้กันไม่ได้ละเหมือนกับเรือตั้งสอสอะ ต่คนต่างสัญญาแล้วไม่เอานะไม่มีการซื้อเสียงแต่เผลอเออีกข่าวไปซื้อเพราะาเวลามันแข่งขันกันแล้วเนี่ยทํายังไงให้มันจะให้ได้ค่ะก็คือต้องมีในเรื่องของคุณธรรมด้วยคุณธรรมมันต้องมีไงอืมมันยากนะค่ะแต่ถ้าคุณยิ่งรักตวนนี้เป็นถือว่าได้เปรียบเอี่เป็นนายกที่มาจากจากธุรกิจาธุรกิจโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นรู้สายของคนนายดีเลยว่าจะจุดไหนยังไงยังไง Wow> เอาตรงนั้นมาแก้ไขให้กับประเทศชาติตประเทศเราเจริญอย่างที่คุณยิ่งรักบอกจะต้องซื้อคอมพิวเตอร์ให้เด็กเรียนค่ะแท็บเล็ตนะคะอ,อะไรทุกอย่างสำหรับเด็กประถมค่ะโอเคเลยพว่งี่จะทําได้ทําได้แน่นอนถ้าหาว่าตัดปัญหาเขารับช่นงต่อไปเออค่ะก็คือหมายถึงว่าโครงการนี้ก็คือให้มีความโปร่งใสด้วย่ที่พี่เคยพูดอ่ะค่ะทำไมจะไปแจกเด็กคนละเครื่องให้คอมพิวเตอร์ตั้งแต่ประถมยันมัธ เอาครูภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาแลวที่ทั่วโลกเขากําลังนิยมกันอยู่เนี่ยที่จะต้องจําเป็นต้องใช้เนี่ยเอามาสอนให้เด็กเราใช้อีกหน่อยเนี่ยเราจะเดินทันโลกเนี่ยถ้าหากถ้าหากว่าการปัญหาไอ้ไอ้คอร์รัปชันนี่ได้ไม่รู้นะาจะอาจจะทําได้กเพราะเขาอยู่ในวงการธุรกิจมาก่อนอาจจะรู้แค่ต้นต้นในแล้วก็ตกอยู่ในกระบวนการนี้ด้วยอย่างสมาคมอย่างขอคารค้าอะไรต่างๆเนี่ยเชิญเข้ามาค่ะ เขามาช่วยคิดเขาจะรู้วิธีการดีตอนนี้ต้องช่วยกันล่ะประเทศชาติจะได้ไปได้เพราะมันหยุดมาหลายปีค่ะทำยังไงอ่ะเนี่ยมันโอกาสดีแล้วสองร้อยหกสิบห้าเสียงเนี่ยทำทำได้เต็มที่เลยว่าพักไหนจะมาคิดจดจิตค่อยโกงเนี่ยคุณสามารถฟันได้เลยถ้าคุณจริงใจในการทำงานนะแน่นอนฟันได้แน่ๆคุณออกไปได้เลยแล้วแล้วก็จะเป็นข้างหน้าเนี่ย ประเทศชาติเลยคุณตระกูลคุณก็จะโดนจารึกไปด้วยเป็นคนที่ที่สร้างความถูกต้องให้กับประเทศนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นโอกาสดีแล้วล่ะรีบทําให้กับประเทศชาติอย่าไปอย่าไปทําอะไรที่ให้เป็นจุดอ่อนให้คนเข้ามาตีได้ก็แล้วกันคะแล้วประเทศก็จะไปได้จะเป็นฝ่ายไหนเป็นเราเราอยากให้เราอยากให้ประเทศชาติเจริญถูกไหมใช่ ใช่ค่ะคุณแฟนอ่านสยามรัฐกรธมเนียนะคะเขายังถามมาอีกค่ะว่ากรณีที่คุณยิ่งรักเนี่ยนะคะเป็นผู้หญิงเนี่ยะจะเป็นจุดอ่อนไหมคะว่าในการที่จะลงไปล่วงลูกการทุจริตกระรัปชัายต่างต่างๆเนี่ยเพราะเขามองว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ยังมีภาพภาพของความอ่อนแอหรือว่าเปราะบางกว่าผู้ชายในมุมองของชิตสวาเนี่ยคะคิดยังไงคะที่ เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยอ่อนแอหรือว่าเปราะบางในเรื่องอย่างนี้โอเคถ้าถ้าไถ้าไป่าดขาฟื้นแข่งกันอาจจะอ่อนแออาจจะสู้สู้ผู้ชายไม่ได้หาใช้กําลังใช่ไหมอันนี้มันไม่ใช่เนี่ยมันใช้กฎหมายเป็นหลักค่ะจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็มันก็มีพลังเท่ากันนะถ้าใจมันถึงอะค่ะอยู่ที่ใจตหาหอ่าคุณตั้งใจไหมมุ่งมั่นแน่วแน่ไหมที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประเทศชาติถ้าถ้าแน่วแน่คุณก็ไม่ต้องไปกลัวใครเพราะคุณตั้งศรหกสิบห้าเสียอย่างที่พูดมาแล้วเนี่ยค่ะมี ดาบในมือคือประชาชนให้แล้วเนี่ยคุณจะฟันเด็ดอ,อันไหนไม่ถูกคุณฟันเลยค่ะแล้วคิดว่าถ้าฟันแล้วกลัวจะไม่ก็เชิญหอการค้าเชิญผู้เอกชนต่างๆที่เขามีความรู้ด้านนี้ข้ามามาช่วยพี่ว่ามันจบนะค่ะทุกอย่างประเทศชาติจะดีขึ้นนะค่ะก็คืออาศัยพลังเครือข่ายของสังคมที่มาร่วมตรงนี้ด้วยนะคะก็คือไม่ได้ช่วยใครหรอกช่วยประเทศชาติช่วยประเทศชาติแล้วคนที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะไปคิดถึงประโยชน์ส่วนตัว พอคุณสู้ไม่ได้ค,คุณก็ไปใช้เงินไอคนที่มันน่นมันไม่บอกใครเดี๋ยวมันก็แอบ,บเอาอีกอเพราะนั้นมันต,ต้องต้องต้องมีคุณธรรมด้วยะนะ คุยกับคุณชัดตรงนี้ก็หมายถึงว่าก็คือว่านอกจากเราเป็นภาครัฐเองเนี่ยคุมนักการเมืองคุมข้าราชการแล้วเนี่ยก็คือจะทําอย่างไรที่จะสร้างเครือข่ายให้สังคมโดยทั่วไปเนี่ยตระหนักหรือว่ากดดันให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการนี้มีคุณธรรมในการที่จะประมูลทำธุรกิจด้วยค่ะต้องทุกฝ่ายต้องมีมีคุณธรรมในการทุกฝ่ายนั่นก็ถึงจะอยู่ได้ไม่งั้นฝ่ายไหนฝ่ายเดียวไม่ได้หรอกเมค่ะในเมื่ออย่างนี้อย่างที่พูดแล้วคือ ข้าราชการโอเคตั้งใจค่ะหรือว่าพ่อค้าตั้งใจแต่อีกฝ่ายหนึ่งไปแอบใต้โต๊ะไอ้รั้งนี้ทั้นั้เดี๋ยวก็กลับมาเหมือนเดิมอีกอ่ะค่ะเพราะฉะนั้นเขาต้องประชุมกันพวกเขาต้องมีจะไปดื่มอะไรน้ำสับงสบายกันที่ไหนก็ได้อทสัตย่จะไปดื่มว่าพระแก้วพระไม่ฆ่าคนหรอกค่ะไปดื่มที่สารเจ้าพ่อหลักเมืองดีกว่านะพระไม่ฆ่าคนอ่าเป็นพระมีแต่เทศกับฟังค่ะช่วยคนถูกไหมค่ะ พขาต้อไที่ตรงไหนที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ดุดุเลยนะค่ะจับสาบานเลยเออนั่นแหละค่ะในทางกลับกันค่ะถ้าสมมติว่าแก้ไขปัญหาในเรื่องของการต่อต้านการคอร์รัปชันไม่สําเร็จเนี่ยจะมีแรงสวิงหรือว่ามีผลกระทบกลับมาอย่างรัฐบาลยังไงก็ต้องมีแน่นอนนะเขาพูดไว้เต็มที่นี่ใช่ไหมต้องมีแน่แต่สวิงก็ไม่เป็นไรถ้ามันเป็นในระ,ะบอบประชาธิปไตยถึงเราเลือกตั้งก็อาจจะเหมือนประชาธิปัตย์ที่เขาไม่เลือก สู้ไม่ได้ถูกไหมม,มันในเอกของนี่มันใจิตใจคนอ่ะถ้าให้มันอยู่ในกลุ่มถ้ามันเป็นเรื่องของประชาธิปไตยแล้วอีกหน่อยคุณดีเขาก็เลือกค,คไม่ดีเขาก็ไม่เลือกก็แค่นั้นเองค่ะนะคุณเก่งหมายถึงคุณเก่งเขามองคุณเก่งคุณดีทําให้ประเทศชาติเจริญเขาก็เลือกค่ะคเลือกกลับมาดีอย่างเดียวแต่คุณไม่เก่งก็เขาก็ไม่เลือก ค่ะก็ได้ความคิดมุมมองนะคะจากคุณชัชวานนะคะในเรื่องของการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันนะคะก็ให้กําลังใจนะคุณรัฐบาลคุณยิ่งรักในถึงแม้จะเป็นผู้หญิงเนี่ยแต่ถ้ากล้าในการใช้อํานาจนะคะแล้วก็เด็ดขาดในการใช้กฎหมายเนี่ยก็จะสามารถต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันได้สําเร็จค่ะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณชัชวานมากค่ะสวัสดีค่ะ